สวัสดีครับผมมาเจอกับโอสายลุยอีกคลิปหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเช่นเคยครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมและนะตกปลาทุกท่าน นี่ครับ น้ำมูลมาครับ แล้วน้ำมันขึ้นครับนี่ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาลองตีดูครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็นนี่ครับ แมงจี้ซอนครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม สวัสดีครับผมมาเจอกับอีกคลิปนึงครับผมสวัสดีนะ ตกปลาทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้ มาที่เดิมครับ เหยื่อที่ใช้เป็นแมงจี้ซอนเหมือนเดิมครับนี่ครับ อากาศร้อนมากครับลมก็แรงครับวันนี้ เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูครับผมว่าจะมีตัวไหม เดี๋ยวมาติดตามชมครับ นี่ครับผม นี่ครับ ผลงานครับผม เหยื่อแมงจี้ซอนครับ นี่ครับสีเหลืองครับ ร้อนมากครับนี่ครับ ผลงานครับผมนี่ครับ เหยื่อแมงจี้ซอน นี่ครับกัดระเบิด นี่ครับผม นี่ครับ เหยื่อแมงจี้ซอนครับผม ผลงานของวันนี้ครับผม สุดยอดครับผม ขอบคุณครับ